สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ตอนแอดก็สิมาตามแนวทางนำยายน้อยฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ผมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ เพื่อเข้าไปรับชมฟังแนวทางกัน สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เอฟซีทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มีผู้โชคดีบ่เนาะ
หมาน เนาะ หมานมองหนึ่ง
หมาน หมาน หมาน
หมานแต่ประมาณหลายติ
40,000
โอ้ ก็ได้อยู่ตัวไหน ได้ตัวใด
ก็ได้ 17 นี่แหล้วกับ 16 นี่แหล้วก็
17 กับ
เอฟซีก็จำบ่ได้ว่ายายน้อยบอกว่าพ่อเอากำปั้นต่อยหน้า
เออเนาะ
ยายน้อยยังบอกอยู่หัวห้าหัวหก
เออ แม่นอยู่หัวห้าหัวหก
แม่นบ่
เออ หัวห้า
ยายน้อยยังบอกว่าเลขยายน้อยคันศูนย์นี่มันสิเป็นหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกัน
ยายน้อยก็ให้ 704 นั่นเด้เลข 704 804 นั่นเด้ ดีไปยังพวกเขาสามตัว
เนาะ ป๊า
แต้มเดียว อัน
ได้ตั้ง 40,000
เลขยายน้อยนี่ งวดนี้เดี๋ยวจังเว้าเนาะ ฝันและล่ะ สิเว้าสู่ฟัง เว้าเรื่องความเก่าให้ฟัง
แม่น
ยายน้อยนั่นฝันว่า ที่ว่าผู้หญิงอ้อมยายน้อย
เออ แม่นอยู่ ฝันว่า
ยายน้อยก็ปั้นตีหน้าเขานะ ยายน้อยก็ปั้นตีหน้า โอ้ย ก็อย่าสิบอกเบิดซุโตคักหลาย
เนาะ แม่นอยู่เนาะ
ก็แปลวโลด ซุมใดเล่นเลขเนี่ย
แม่นอยู่
ผู้เฒ่ารุ่นยายน้อย ยายน้อยรู้จักอยู่แล้วล่ะ ศูนย์กลายเป็นหนึ่ง สามกับแปดตัวเดียวกัน มันต้องว่าจังซี่อยู่แล้ว หกกับเก้าตัวเดียวกัน ต้องว่าเอฟซี
แม่นน่ะ
เออ
แต่ว่าความฝัน
แต่แม่แดงเพิ่นบ่ได้ยินข่อยเว้าว่า 17 ซื้อเลย ข่อยว่ากับแม่แดง แม่แดงเพิ่นยังมาถืกอยู่เฮียนยายน้อยตั้งหลายหมื่น
โอ้ เพิ่นมานี่เพิ่นก็มาซื้อ
เอ้า แล้วมาซื้อ 17 อยู่นำข่อย ข่อยว่าแม่แดง เฮาก็บ่ซื้อ 17 ถิ่มไว้แน่ ข่อยว่า เอ้า แม่น้อยว่าซั่น อันโค้งสุดท้ายนี่ปู่หยังเพิ่นให้ 17 เลยว่าซั่น โอ้ย 17 ซื้อรถแม่แดง เลข 18 81 08 80 อย่าไปซื้อเถาะ
เนาะ
มันบ่ออกดอก จะแม่นอีพ่อข่อยบอกคัก ข่อยว่า จะแม่นพ่อข่อยบอกคัก มันบ่ออกอีหล่า เสียซ้ำเสียแล้วล่ะ
แม่นอยู่ ดีอยู่ ดีอยู่ ดีอยู่ว่าเสียเงินนำหมู่
เพิ่นมาคืนข่อยเห็นบ่
ซื้อบ่ได้
เห็นบ่ ข่อยบอกว่าพ่อไปพระรวยเขา
ครับ ว่า แม่นอยู่ครับ
เขาเจ้ามาคืนข่อย
เขาเจ้าเอา 80 นี่มาคืน
80 กับ แม่น 18 นี่จงไว้ข่อยย่างละ 10 โตหนึ่งเนาะ
โอ้ เขาเจ้าเอามาคืน เจ้าจงให้อยู่
เออ มาคืนบัดนี้ โอ้ย พอดีมาพ้อกับแม่แดง จักมันอาจจะเป็นดวงของเราก็ว่าได้ เพราะว่าเว้ากันแม่แดง ห้วย มันบ่ขาย 18 กับ 08 บ่ออก ไปซื้อแม่มัน 17 โลดว่าซั่น ก็ซื้อแม่แดงซื้อแล้วก็ค่อยๆ ซื้อนำแม่เตียน
โอ้ เจ้เพิ่นก็ ซื้อนำกัน เจ้เพิ่นก็มาซื้ออยู่
ซื้ออยู่นี่เบิดหมื่นกว่าบาท
ก็นำซื้อนำกันนี่
เออ ซื้อนำกัน
โอ้ ก็เจ้เพิ่น
บาดนี้ ว่าซั่น กูคือบ่ซื้อเลข 6116 แน่ ว่าซั่น ข่อยว่า ข้อยก็เลยซื้อ
เอ้า อันเว้าอยู่นี่ถืกทั้งบนทั้งล่างกันบ่เนี่ย อ๋อ ถืกทั้งบนทั้งล่าง ป๊าด
ได้ 40,000
ได้ 40,000
40,000 ก็หักออกซะ ซื้อเลขเบิดหมื่นกว่า 15,000
โอ้ ซื้อหมด 15,000
มันก็ยังดี
ก็ยังมีกำไรอยู่นี่ ก็ยังดีตัวน่ะ
เออ บาดนี้เนาะ เอฟซี บาดนี้ งวดนี้ยายน้อยก็ฝันแล้ว ฝันแต่ต่องวดพุ้นล่ะ
ฝันแต่ต่องวดเลย
ฝันสามมื้อติดกัน มื้อคืนแรกนี่ สวดมนต์แล้ว สวดมนต์แล้ว พ่อเพิ่นเดมือเข้าไปเลย ในหน้าต่าง ยกมือใส่ เบิ่งดีๆ ได้ เอฟซี แต่ว่าแม่นเลข แต่ว่ายายน้อยยกให้เบิ่ง
เออ อย่าให้ตีให้คักละติ
เฮ็ดจังซี่ล่ะ อย่าให้ตีให้คัก เขาก็ยกมือใส่เลย คือบายบายนี่ ยายน้อยว่า เอ้า ก็สิมาบายบายลูกเฮ็ดหยังพ่อซั่น เพิ่นก็บ่ปาก ยกแต่มือใส่
ยก
ยายน้อยสะดุ้งขึ้น คือตื่นบัดนี้ ตื่นก็บ่ฝัน มื้อใหม่มาอีก มื้อคืนวันที่ 2 มา ยายน้อยสิฝันสามมื้อติดๆ กันเลย มื้อคืนที่ 2 มา วันที่ 2 บัดมาฝัน อีหลา อีหลา มา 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 ว่าซั่น มาประโสกันอยู่หลาย มาฟังพ่อเว้าซะก่อน ว่าซั่น พ่อเอาปลามาให้นี่ อีหลาสิกินบ่นี่ เพิ่นว่า อันยายน้อยก็ว่าปลาหยังล่ะพ่อ ปลาหยังก็มาเบิ่งโลด ว่าซั่น เพิ่นว่า พ่อเพชร
ครับ
บาดนี้ ปลานี่ฆ่ามาให้เรียบร้อย
ปลาฆ่ามาให้แล้ว
เออ บ่มีเกล็ดพร้อม ถอดเกล็ดถอดหยังออกให้พร้อม
โอ้ย คือว่าจั่งซั่นเนาะ
บาดนี้ปลาบ่ได้เฮ็ดเป็นกองนี่ เอฟซี ปลาเพิ่นเลี้ยงกันไว้ เลี้ยงกันเป็นแถวต่อดากกันมาเป็นแถว เป็นแถวมา เอาอีหลามานับเบิ่งว่าซั่นนี่ ปลานี่มันมีจักโต เพิ่นว่า ยายน้อยก็เหลียวเบิ่งแล้ว ห้วย มีสามโตตัวพ่อว่าซั่น แน่ใจบ่ เพิ่นว่า
ปลาบ่มีเกล็ดติ โอ้ย คือว่าปลาบ่มีเกล็ดเนาะ
เอา เพิ่นคั่วออกให้แล้วแหม เพิ่นคั่วออกให้เบิดแล้วแหม สะอาดสะอ้านคือหยังนี่ ปลา ปลานี่ ห้วย มันเป็นแถวละสามโตตัวนี้พ่อ มันมีสองแถวเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นบอก
มีสองแถว
เออ เพิ่นว่ามันมีสองแถว นับเบิ่งไปว่าซั่น โอ้ แถวนี้ก็สาม แถวนี้ก็สาม พ่อว่าซั่น เออ นั่นล่ะ เอ้า พ่อสิเมือเกินบาดนี่ พ่อว่าฝันจังซี่ก็สะดุ้งขึ้นเลย ฮู้เมียเลย ฝัน ส่วนมากมีแต่ฝันก่อนสิแจ้ง เออ บาดนี้มื้อวาน มื้อวันที่ 3 บาดนี้ ฝันว่าเขาปิ้งไก่ใหญ่มาวางใส่โต๊ะให้พ่อเพชร เลขข่อยถืกแล้วเด้นี่ ข่อยสิได้เงินอีกเด้
โอ้ เขาเอาปิ้งไก่มาให้บ่นี่
เออ ปิ้งไก่มาให้บักใหญ่หนึ่งมาให้ข่อย ว่าป้ามาปิ้งใหญ่เดี๋ยวกูสิกินเบิดบ่วะนี่ว่าซั่น อ้า ข่อยว่า ปาดโธ่ ปิ้งไก่ยังมาปิ้งใหญ่แท้ ข่อยว่า แต่ว่าเลขเดี๋ยวนี้เลขสามตัวนี่ค่ะ แม่นยายน้อยตีเด้อ ยายน้อยสิตีนี่ปลาเป็นแปดเด้
ปลา เออ
ปลามันแปดอยู่แล้ว
ปลาแปดแล้วมันบ่มีเกล็ดเนาะ
มันบ่มีเกล็ด มันก็เป็นแปดแล้ว แถวละสามเด้ สองแถวเด้ ยายน้อยว่าอยู่นี่ ยายน้อยว่าเลขนี่ 38 83 38 82 28
82 28
เดี๋ยวนี้เลข
ปลาบ่มีเกล็ดเนาะ มันก็เป็นแปด
นั่นเป็นแปด ยายน้อยว่าดิ คันว่าไก่นั่นบ่ไปเอาใส่ละ เอฟซี หรือสิเอาใส่เป็นเลขสามตัวบ่
เอาไก่ ไก่ติ
ไก่มันก็เก้าแล้วเนาะ
ไก่เก้า ไก่เก้า มันจะให้แม่น้อย ให้แม่น้อยเขียนให้เบิ่งบาดนี้ชัดๆ เต็มๆ
โอ้ย งวดวันหนึ่งน่าสิออก 704 เนาะ เอฟซีเนาะ
โอ้ยเนาะ
เลขมันมาแล้ว มัน 1 กับ 0 นี่เว้าปากแบ๊บๆ เว้าเป็นโพด เป็นหยังคือบ่ตัดสินใจว่า 0 กับ 1 นี่ซื้อรถ 714 417 เนาะ ยังสิได้ตัวโตดแม่นบ่
แม่นอยู่ ยังสิได้ ยังสิเข้าโตด
938 เล่นหกประตูพร้อมเด้อ เอฟซีนี่เด้อ เฮ็ดให้เพิ่นโลดเนาะ อ่ะ นี่ 83 82 ติดไว้นำแน่ตัวหนึ่ง ตัวเน้นคือเน้น 83 นี่
อ๋อ ตัวเน้น 83
83 38 นี่ละ
เออ แม่นอยู่
ตัวรองคือ 82 นี่ละ เอา เขียนให้เพิ่นนำแน่เด้อ เลข คันบ่ออก 10 ก็ออก 01 เด้อ ล่างเด้อ
ล่าง
รอ
โอ้ อันนี้เป็นล่าง
เลขรัชกาลที่ 10 ฝากไว้ซื่อๆ ดอก
โอ้ เดี๋ยวแม่น้อยเขียนวันที่ คิดมาก แม่น้อยเขียนวันที่นำเนี่ย
วันที่ 16
16 อ่ะ
อันเดือนแดงฮะ
เดือน 7 65 ที่บ่แม่น 56
นั่นเพิ่นหันแล้ว
มันสิมา 656 <laughs> มัน 65
ย้อน พ.ศ. ตัวนี้ เอา นี่ละ รอโค้งสุดท้าย ครับ วันที่ 14 ยายอยู่สวยสิขึ้นเครื่อง
เอาวันที่ 14 กับวันพระเด้ วันเข้าพรรษาแหม
เออ
สิไปขึ้นเคียงไปไส
สิมาบ่ เพราะว่าช่วงบ่ายสิขึ้นเครื่องสิไปกรุงเทพฯ ไปลงกรุงเทพฯแล้ว
น้องไปกรุงเทพฯ อ๋อ ช่วงบ่ายสิ
มาอีกแน่วันที่ 14
วันที่ 14 อ๋อ
เออ มาเอาโค้งสุดท้ายในวันที่ 14
มาเอาโค้งสุดท้ายไปแบ่งกัน แบ่งปันพี่น้อง
แบ่งปันกัน เออ ใส่ส่งท้ายที่เจ้าของสิไป เพราะว่าไปกะบ่แน่ดอก คันหาเทิงเขาโอเคกะหาได้อุ้มหลานมาก็สิมาจังซี่นะ
ไปกรุงเทพฯบ่ หรือไปเกาหลี
เกาหลี ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเกาหลี
ไปเที่ยวหาหลาน
โอ้ สิไปเกาหลี ไปเที่ยวเกาหลีพุ้นน่ะ
จ้า
อันแม่น้อยไปจักเที่ย ไปจักเที่ยวแล้ว
โอ้ย เจ็ดแปดเที่ยวแล้ว
เกาหลีน่ะไปเกาหลีเจ็ดแปดเที่ยวละ
เที่ยวแล้ว
โอ้ ปานไปนาตัวนี้ โอ้ เที่ยวปานไปนาตัวนี้ ไปเที่ยว
นั่นอันนี้เลขนี่เด้อ
อันนี้แนวทางเนาะ
เออ แนวทางนี่ผู้ใดมักก็ซื้อนำยายน้อยเด้อ
ก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
แคปหน้าจอไว้ ตัวนี้คือตัวมักล่ะนี่ 83
83
เพราะว่าเลขพ่อเพิ่นให้เด้
เลขบ่หลายคู่เด้ กลับ
เลขบ่หลาย กลับให้ซื่อๆ กลับให้ซื่อๆ
ครับ 938 98 38 83 ตัวกันตัวรองเนาะ ตัวสอง จ้ะ ตัว 82 กับอัน 01
82 นี่ 01 นี่ เอาซื้อเลยนี่
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้โลด เอฟซี
แม่นอยู่ครับ หาไว้ หาไว้โลดนะลอตเตอรี่
เลขว่าหนึ่งแล้วยายน้อยเลข 981 มันไปออกข้างหน้า
อ๋อ เออ แม่น
บาดนี้ 704 บาดเลข 714 ผันบ่ซื้อเขียนลงอยู่ในเป็นของเจ้าของ ว่าโอ๊ย หลายตัวหลาย เพราะว่าแต่ซื้อเลขสามตัวนี่ก็หลายบาทครับ นั่นแหละ น่าคิดเด้อเลขนี่เด้อ
นี่เฉพาะตัวนี้เนาะ สองตัวนี้ ตัวนี้ก็ ตัวนี้เต็มมาได้นี่ บ่มีขายล่ะ
น่ะ ให้เลขก็ให้ตรงกับวันสำคัญ
เออ
เพิ่นทหารว่ายายน้อย ยายน้อยบอกตัวอื่นบ่ได้บ่ เลขคือมาบอก 82 กับ 83 อ้าว มันบอกจังสิเอา หน้าเพชร เจ้าได้ยินบ่ว่าสองกองหรือสองแถวเด้อป้า
ครับ แม่นอยู่ครับ
แม่นบ่เอา
ครับ
มันก็น่าคิดเด้ 82 83 แม่นบ่เจ้าว่า
ครับ โอ้ เอาแคปหน้าจอเนาะครับเนาะ มักกะจัด ขัดกะผ่านได้เนาะครับเนาะ แม่น้อยเนาะ
จ้ะ
ท่านผู้ชมโดยเรื่องแห้ง แต่ว่าวันที่ 4 นี่ ยังมื้อเช้าอยู่ยนบ่แม่น้อย
นะ
ยังมื้อเช้าอยู่ยนบ่
อยู่
ยังมื้อเช้าอยู่อยู่
อยู่มาโลด วันที่ 14 ข้อยอาจจะไปวัดแม่นบ่พ่อเพชร
ครับ
ข้อยอาจจะไปวัด บาดนี้ข้อยอาจจะไปวัด เจ้ามาโลด
ตอนยามแลงบ่อยู่เนาะ
หมู่บ้านนี่แหม่ เอฟซีไปวัดปู่ 46
โอ้
ไปหาเพิ่น
โอ้ ปู่ 46
ปู่ 46 ไปหาเพิ่น
ปู่ 46 เพิ่นให้ตัวใด
อัน ปู่ 46 เดี๋ยวมื้ออื่นเจ้าเข้ามาอีก เดี๋ยวบอกเพิ่นนัดข่อยมื้ออื่นเด้
มื้ออื่นติ
มื้ออื่น เพราะว่าเจ้าเข้ามาก็ได้ คันเจ้าว่าง บ่ว่างก็เฒ่าเที่ยเดียวมื้อวันที่ 14
โอ้ เอาวันที่ 4 เนาะ
ก็ได้ เพราะว่าว่างสิมีเอฟซี เพราะว่างวดบางหนึ่งหั่น งวดบางหนึ่งหั่น ก็ว่ามันเจ้าของสิโชคดีคักอยู่ เพิ่นก็ท้วงอยู่ว่ายายน้อย คันเขาบ่คืนเจ้า เจ้าสิได้หลายคักเด้อ เลขผู้เจ้าซื้อถืกแล้ว เลขมันดังคัก มันเลยบ่ออก
แม่นอยู่ มันดังคัก มัน 18
เพิ่นว่าแต่ตอนข้อยไปวัดแล้ว บัดนี้งวดนี้เพิ่นว่าจั่งซี้ ก่อนที่ข้อยสิไปวัดนั่น เพิ่นว่ามีนางเทวดา เทวดาหรือนางฟ้าลงมาหาเพิ่น เจ้าแม่ตะเคียนนั่นล่ะอยู่หั่นล่ะ
แม่ตะเคียน
เพิ่นเลยว่าอีกจักหน่อยสิมีผู้หญิงมาหาเด้อ บอกเขาว่าบน ข้อยอยากได้เคียงแดง ลิปสติกแดง แนวปัดแก้มสีแดง ชุดแดง หยังแดงเบิด ให้เขามาจุดธูปเอา ข้อยจุดธูปได้เลขทะเบียนรถเพิ่น
ทะเบียนรถเพิ่น
รถปู่ ได้ตรงกันเลยสามตัว
ทะเบียนรถปู่มันเลขท้ายมัน 85 58
85 985 บ่มีแต่ศูนย์
เออ แม่นอยู่ ทะเบียนรถปู่มัน 8 มัน 85 หรือ 58 นะ
985
985
ข้อยก็จุดธูปได้ 985
มันคือตรงกันครับ
จ้ะ เพิ่นบอกเด้แม่น้อย เพิ่นบอกว่าสิมีผู้หญิงผู้หนึ่งว่าซั่น สิมีผู้หญิงเข้ามาวัดเด้อว่าซั่น ให้เพิ่นจุดขอเลย ขอเดี๋ยวข้อยสิให้เองอยู่ในหั่น อย่าเพิ่มบอกผู้ใด ให้เขาเจ้าเบิ่งเอาหั่น ปู่ไปเบิ่งไปหยังเหมือนเพิ่นสิขึ้นไปไปนั่น
อยู่เสา
หมู่บ้าน เพิ่นสิขึ้นตัวนี้ เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นตัวนี้เด้ว่า เพิ่นมาให้เราก็บอกว่าให้มีผู้หญิงมาจุดธูป เพิ่นเลยบอกว่าน้อย อันแม่น้อยว่าซั่น ไปจุดธูปให้แหน่ไปว่าซั่น มีผู้มาบอกข่อยว่าให้บอกให้ผู้หญิงจุดธูปก็สิแม่นเจ้านี่ตั๊วว่าซั่น ก็เลยจุดให้เพิ่นก็เลยได้ทะเบียนรถเพิ่นเนาะ
โอ้ ตรงกันกับทะเบียนรถปู่
ตรงกันเลย
985 ติ โอ้ เดี๋ยวให้น้องมาฟังเอาเนาะ อันนี้คือเลขปู่เนาะ
จ้ะ
เลขของแม่น้อยก็มีส่ำนี้เนาะ
จ้ะ
เอา ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า โชคดีนะเอฟซีโชคดีทุกคน
ครับ
ถืกเลขถืกหวยอีก
ให้มันหมานเนาะครับเนาะ
ให้มันหมาน ให้สุกๆ มันหมาน